ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายสุรพงษ์ อึ้งอัมพรวิไลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีพรรคเพื่อไทย วันนี้ผมเองนั้นขอนำปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีมากราบเรียนท่านประธานสองเรื่องครับ เรื่องแรกนะครับเป็นการสัญจรไปมาของพี่น้องประชาชนในถนนทางหลวงหมายเลขสาย346ช่วง นะครับแยกนพวงมาจังหวัดปทุมธานี นะครับพี่น้องประชาชนในเวลาค่ำคืนนะครับได้สัญจรไปมาบนถนนทางหลวงหมายเลขสาย346นั้น ได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับไฟฟ้าแสงสว่างบนทางหลวงครับ บางครั้งไฟฟ้าก็ติดบางครั้งไฟฟ้าก็ไม่ติดนะครับการที่ไฟฟ้าติดนั้นแสงสว่างไม่สามารถที่จะแผ่กระจายมาลงบนพื้นผิวของถนนได้เนื่องจากว่าโคมไฟฟ้านั้นเก่าชำรุดนะครับผมเกรงกลัวว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับอันตรายนะครับจากอุบัติเหตุอุบัติภัยถึงแก่ชีวิตได้และก็อาจจะเกิดอาชญากรบนท้องถนนได้นะครับผมเองนั้นก็ขอฝากท่านประธานสภาผ่านไปยังอธิบดีกรมทางหลวงช่วยจัดงบให้กับแขวงการทางจังหวัดนนท์เพื่อมาเปลี่ยนนะครับโคมไฟฟ้าเพื่อให้การสว่างทั่วถนนทางหลวงหมายเลขสาย346ด้วยเรื่องที่2นะครับเช่นเดียวกันบนถนนทางหลวงหมายเลขสาย346นะครับช่วงสะพานข้ามแม่น้ำจังหวัดปทุมธานีตัวที่1นะครับไปถึงสามแยกตลาดพูนทรัพย์ในขณะนี้แขวงการทางจังหวัดปทุมธานีนะครับได้ปรับปรุงพื้นผิวถนนเทผิวคอนกรีตใหม่สร้างความเดือดร้อนต่อพี่น้องประชาชนในการสัญจรไปมาเป็นอย่างยิ่งนะครับตั้งแต่เช้ายันเย็นรถจะติดนะครับทั้งวันเป็นระยะทางยาวประมาณ 6-7 กิโลเมตรเส้นนี้เป็นเส้นทางหลักนะครับที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครและไปรังสิตประกอบกับนะครับ เส้นทางนี้ได้มีสถานศึกษานั้นประมาณ 3-4 แห่งไม่ว่าโรงเรียนคณะราษฎรปทุมธานีโรงเรียนเทคนิคปทุมธานีมหาวิทยาลัยปทุมธานีดังนั้นนะครับ นักเรียนนักศึกษานะครับและคณะครูอาจารย์ประชาชนไม่สามารถที่จะมาทำงานได้ตรงตามเวลาก็ขอนะครับกราบเรียนท่านประธานสภาผ่านไปยังอธิบดีกรมทางหลวงช่วยกำชับเวลาให้กับแขวงการทางจังหวัดปทุมธานีนะครับเร่งรัดในการทำงานเพื่อสนองตอบความต้องการนะครับให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีในการเดินทางไปมาให้เกิดการคล่องตัวด้วยครับขอกราบขอบพระคุณมากครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชมดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้นขอบคุณครับ